มากันที่เรื่องราวของกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นกันในวันนี้ค่ะสำหรับสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอนะคะที่ได้มีการโชว์ผลงานการวิจัยแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์สิ่งทอใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ดึงอัตลักษณ์วิถีภาคใต้ออกมาค่ะ วันนี้นะคะที่โรงแรมราชมังคลาสงขลาเมอร์เมดอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอได้จัดกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจรโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์สิ่งทอและเครื่องแต่งกายมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในระยะที่ 4 นะคะโดยมีสื่อมวลชนทุกแขนงเข้าร่วมกิจกรรมนี้อย่างพร้อมเพรียงค่ะสำหรับกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีในปี 2559 นี้ทางสถาบันได้มุ่งเน้นในเรื่องของการนำเทคโนโลยีทางด้านสิ่งทอค่ะเพื่อสร้างสมบัติพิเศษให้ผลิตภัณฑ์นะคะและการนำวัสดุจากธรรมชาติมาผสมผสานเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นสิ่งทอที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะทั้งในรูปแบบของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแล้วก็เคหะสิ่งทอด้วยนะคะและเพิ่มคุณค่าใหม่ให้กับผลิตภัณฑ์สิ่งทอด้วยการนำอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมค่ะนั่นก็คือขนมต้มใบกระเพาะนะคะนำไปสู่แรงบันดาลใจในการออกแบบลวดลายผ้าทอรวมไปถึงการออกแบบเคหะสิ่งทอด้วยค่ะโดยการนำเสนออัตลักษณ์ของวิถีภาคใต้ใช้แนวโน้มการออกแบบแบบเทรนด์แฟชั่น WGSN 2017 นะคะเข้ามาประกอบในการออกแบบค่ะเพื่อให้เกิดความทันสมัยแล้วก็ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันได้โดยการออกแบบลายผ้าทอเกี่ยวโยงกับความสัมพันธ์ก็คือขนมต้มใบกระเพาะเนี่ยนะคะในด้านลวดลายแล้วก็สีผ้าค่ะ และนำเสนอผ่านผลิตภัณฑ์เนี่ย3คอลเลกชันด้วยกันนะคะจะยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์เคหะสิ่งทอชุดนั่งเล่น2จังหวัดนะคะก็คือจังหวัดสงขลากับจังหวัดนราธิวาส เส้นใยตาลโตนดและดาหลาผสมฝ้ายปั่นเส้นด้ายย้อมสีธรรมชาติและทอเป็นผืนผ้าค่ะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เคหะสิ่งทอประยุกต์เทคโนโลยีนาโนเคลือบผ้าเพิ่มสมบัติให้กับการสะท้อนน้ำนะคะเพื่อป้องกันการเปื้อนแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายโดยในส่วนของผลิตภัณฑ์เคหะสิ่งทอจังหวัดสงขลาใช้เส้นใยตาลโตนดผสมฝ้ายย้อมสีธรรมชาติจากสีเหลืองของเปลือกหัวหอมใหญ่ค่ะลวดลายผ้าเนี่ยดัดแปลงมาจากลวดลายจากลายราชวัตรนะคะมีลักษณะเป็นลวดลายเส้นยาวเหมือนกับเส้นสีเขียวของใบกระเพาะและใช้เทคโนโลยีนาโนเคลือบผ้าเพื่อเพิ่มคุณสมบัติให้กับผ้าสะท้อนน้ำแล้วก็ปรับผ้านุ่มค่ะส่วนผลิตภัณฑ์เคหะสิ่งทอจังหวัดนราธิวาสเนี่ยนะคะใช้เส้นใยดาหลาผสมฝ้ายค่ะมีการ ลวดลายเนี่ยเป็นแบบลายเส้นใบกระเพาะนะคะ ผ่านเทคนิคการทำลวดลายผ้าด้วยวิธีบาติกค่ะ ลักษณะเป็นลายเส้นผลิตภัณฑ์มีรูปทรงสามเหลี่ยม เหมือนรูปทรงของขนมต้ม แล้วก็ใช้เทคโนโลยีนาโน เคลือบผ้าเพื่อเพิ่มคุณสมบัติในการสะท้อนน้ำเช่นกันนะคะ เพื่อป้องกันการเปื้อนแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ
ค่ะนอกจากสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอนะคะยังยกระดับการพัฒนาผ้าทอเส้นใยดาลาโดยความร่วมมือกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรรือเสาะจังหวัดนราธิวาสและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยจังหวัดสงขลาภายใต้โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์สิ่งทอและเครื่องแต่งกายมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ระยะที่
ค่ะ
4 ค่ะ
ค่ะ
ส่วนกิจกรรมที่ 2 การถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีโดยการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมต่อยอดงานวิจัยของคุณดาริกาดาวจัดอันนักวิชาการเกษตรชำนาญการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรรือเสาะจังหวัดนราธิวาสได้ทดลองนำลำต้นดาหลามาผ่านกระบวนการสกัดเพื่อนำเส้นใยมาใช้ประโยชน์แต่เนื่องจากเส้นใยจากลำต้นค่ะมีความแข็งกระด้างมากจึงทำให้ผ้าที่ได้มีผิวสัมผัสที่ไม่ค่อยดีค่ะ
ค่ะ
จากปลายเส้นใยที่โผล่ขึ้นมาในเนื้อผ้าทางสถาบันจึงได้ทดลองพัฒนาผ้าทอจากเส้นใยดาหลาขึ้นโดยใช้ใบเป็นวัตถุดิบแทนในการที่จะใช้ลำต้นค่ะ
อืม ค่ะ
โดยนำใบมาแช่ในสารสกัดเส้นใยประมาณ 6 วันแล้วก็ขยี้ใบนำไปผึ่งแดดจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการผลิตเส้นด้ายโดยผสมกับเส้นใยฝ้ายแล้วก็ปั่นเส้นด้ายในระบบแบบวงแหวนค่ะแล้วก็นำเส้นด้ายทอเป็นผ้าผืนและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เคหะสิ่งทอผสมผสานกับการนำเรื่องราวของขนมต้มใบกระเพาะมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบลวดลายผ้าทอค่ะโดยผลงานการออกแบบครั้งนี้นักออกแบบต้องการที่จะนำเสนอผ่านรูปแบบชุดโต๊ะเก้าอี้นั่งเล่นพร้อมทั้งการนำแนวโน้มการออกแบบเทรนด์แฟชั่น WGHN 2017 มาประกอบด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีรูปทรงสามเหลี่ยมเหมือนรูปทรงขนมต้มแล้วก็ยังใช้เทคโนโลยีนาโนผ้าเคลือบผ้าเพื่อเพิ่มคุณสมบัติที่ทำให้ผ้าสะท้อนน้ำได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ
และจากการพัฒนาความรู้และทักษะของผู้ประกอบการในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้จะทำให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์อีกทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมก้าวเข้าสู่ AAC แล้วก็ตลาดสากลต่อไปด้วยนะคะสำหรับผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชนทั่วไปค่ะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์สิ่งทอแล้วก็เครื่องแต่งกายมุสลิมได้ที่สถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอซอยตรีมิตรถนนพระราม 4 พระโขนงคลองเตยกรุงเทพหรือว่าโทรไปติดต่อได้ที่โทรศัพท์ 02713 5492-9 ต่อ 224 ค่ะ
แหมนอกจากในเรื่องของการออกแบบรูปทรงเสื้อผ้าแล้ว เดี๋ยวนี้วัสดุที่นำมาใช้เป็นการเป็นผ้าที่เราจะมาตัดชุดเนี่ยถ้ามาจากธรรมชาติยิ่งแหมเป็นสิ่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเข้าไปอีก
ค่ะ ใช่
และนอกจากนั้นค่ะยังมีการสอดแทรกในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม
ค่ะ
อัตลักษณ์ในความเป็นชาวใต้ของเราเข้าไปด้วย
ค่ะ
จะใส่เสื้อตัวหนึ่งนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ มีเรื่องราวแฝงอยู่มากมาย
ค่ะ